สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะแล้วนี่หิ้วอะไรมาเนี่ยนะป่นอะไร
โอ้เนื้ออันนี้ราคาเรา นี่
เดี๋ยว
ป่นอะไร
เมื่อวานป้าเทบ้าน
ป่นกบ
ไม่ได้กินข้าว
ฮะ
ทำไมเหรอ
อะไร
ทำไม
ก็ป้าเทบ้านกลับมาแล้วสองวันทำไมไม่ได้เห็นกินข้าวด้วยกันอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
เรากินด้วยกันอยู่แต่เรากินคนละหมองเฮ้ย
เหรอ
เออ
มา
อ้าวกลับมาเมื่อไหร่
อย่ามาสิ
เมื่อวานนี้ตอน
เมื่อวาน
กับข้าว
ตอนกำลังรำพอดี
โอ้ได้จังหวะพอดีกลับมาได้รำ
จ้า
วันนี้เป็นการรวมตัวในรอบเดือนหรือเปล่าที่เราได้อยู่กันครบเลยเนี่ย
โอ้เรารวมตัวกันแล้วเนี่ย
โอ
ป่นเสร็จแล้วเหรอ้ย่า
ครบทีม
ครบทีมก็จะมีเซอร์ไพรส์เฉลยแล้ว
เออ
เฮ้ อะไรเนาะ
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ทำหน้ายังไง
ย่า
ตื่นเต้น
เซอร์ไพรส์
ที่จะเฉลยแล้ว
ตื่นเต้น ตาโลตาโล
ฮะ
ทำหน้ายังไง
ตาโล ตาโลโอ้
เขาจะเซอร์ไพรส์
กล้องค่อยถ่ายค่อยหน่อย
เขาจะเซอร์ไพรส์
เออ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่
ฮะ
อืม
ใจดี
นั่น
ผู้ใหญ่ใจดี
เลี้ยง ตอนเย็น
เย็น
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงตอนเย็น
ผู้ใหญ่ใจดี
แต่ค่อยรู้แต่เมื่อวานแล้วนะโอ้โห
ตอนเย็นเนาะ
โอ้โห แต่เขาฝากมาถามว่าจะกินที่นี่หรือกินที่ร้าน
กุ้งย่างตอนเย็น กินที่นี่แหละจ้า
เออแค่นั้นแหละ
ที่นี่แหละเนาะเราจะได้ขายได้สะดวก
แค่นั้นแหละ
ข่าวดี
กินที่นี่ก็เราจะได้ถ่ายคลิปได้เนอะไลฟ์สดได้
ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดี หนึ่งสองสาม เอ๊ เฮกลางวงข้าวเลยท่านผู้ชม
มีกลางวงข้างมากินกิน
อืม
อุ้ยตำถั่วนะคะตำถั่ว
แอดมินแอนบอกว่าหนูพลาดโอกาสแล้ว
ทอดปลาทู
<laughs> หนูพลาดโอกาสแล้ว
กินก่อน นี่นะจ๊ะปงโก
มาที่บ้าน
อืม
แอนไปเติมมาเรียบร้อยแล้วของแอน
อืม
เหรอ
อะไรอะไรเซอร์ไพรส์กันเหรอ
อืม
ฮะ
คนละครึ่ง
หน่อไม้ต้มอะไรเสีย
วันนี้
อันนี้เขาตำถั่ว
วันนี้จะให้เสือไป
แอน
เองก็กินได้นะ
โอ้แอดมินแอนตำถั่วนะตำถั่วทอด
อืม
กินได้นะต้มหน่อไม้
อ่าอะไรลาบเห็ด
ต้มใส่อะไร
ไปตามคอเหรอ
ผงนัวกับเกลือ
ผักบุ้งผักสด แต่
ผงนัวคือ
ชูรส
เป็นยังไงเนาะ
อ๋อแล้วไหม
ไม่มีรสดี
อ๋ออืม
แล้วใครจะพาทำ
อืม น่ากินทุกอย่างเลยโดยเฉพาะผักสดๆ
อืม
เปลี่ยนของหมด
อร่อยค่ะคือ
คนกบใส่แมงดา
อืม
แล้วมันมีกลิ่นแมงดา
แอนถ้าแป้งมาไปแต่งแล้วบอก
ยัง
ตำถั่วจ้ำแต่น้ำปลาร้าก็แซ่บแล้ว
น้ำมืดนางกามีเจ้าอ่ะ
นั่งกลางสวเลย
กลับเช้าเลย
อืม
สายสาย
ลุกเข้าไป จะได้ดูตัวเล็กตัวน้อย
โอ้ย
นั่นแหละ เอ้ยผอมมากเลยมันมิสแกรน
อืมว่าไปทั่ว
อ้าว
ข่อยบ่ได้เสื้อเจ้าดอก
อ้าวมาดูช่องเสือพาไปสิ
เอาไปที่บ้านจะไม่ได้ผัดอัน
บอกเอฟซี
บอกข่อย
มาดูช่องเสือปุ๊บ
นั้นภาษา
ผัดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหมือนมิสแกรน
อิ่มแล้วบอก
ฮะ
ตัวเล็กตัวน้อย
ยังไม่ทำอะไร
เดี๋ยวจะลองกินดูนะเอฟ
ไม่ทำบ่ผัดอันไหนไม่ผัดบ่
ซี
กับข้าวเยอะแยะแล้วผัดอะไร
เดี๋ยวจะลองกินดูเป็นไง
บ่
อร่อยไหม
ร้องข่าวดีต้มหอม
มันก็ออกคิ้วๆขม
ต้องกินให้มันอร่อยหน่อย
ไม่คนกินไม่เป็น
เห็นไหมเขากินน่ะ
อืม
เขาต้องทำแบบนี้บวบ
บวบบวบเลยมา
บวบ
เหรอ
อืม
อืมมันไม่คิ้วๆอ่ะ
อืม
มันคิ้วๆนิดนึงเนาะ
ข้าวได้ไง
มันก็หอมหอมมาก
อืม
มันก็จ้ำแจ่วบวบบวบ
ข้าวหุงแต่เช้าแล้วค่ะหุงตั้งแต่ยังไม่สว่าง
อืม ข้าวใหม่นี่เหนียวมาก
พูดไว้สองตัวรถ ใส่ถ้วยน้อย กินนี่ก็จำบ่เบิดดอก
สงสารแบ่งเถอะ
บอก
อืม
เขาใส่แบบนั้นเลยบอก
อืม ผักล่ะ
ผักนึ่งผักสดผัก ผักดอง
เก็บผักกันจองมาอยู่แต่ย่าย่า ไม่ได้เอามาลวกเพราะย่าลืม
ลืมเลยว่าเจ้าเอาผักอันนั้นมาก็เลยลืมจะผักอันนั้น
ไข่ นางคุณเหรอจะไม่นางเลย
ไข่ดิบ ฮัลโหล
ไข่ดิบ
เอา
เอา
ป้าไทยบ้าน
อะไร
คือว่าไข่สุกสาร
เจ้านั่นแหละบอกไข่สุกต้มให้ประดาประดาไม่กิน
อ้า วโอ
อ่า
ว่าป้าดาไม่ได้กินมาเมื่อคืนนี่นะ
้
พากันตอกไข่เนี่ย
ค่อยกินได้ไข่น่ะ
พากันตอก
พี่ไข่สุกอยู่พี่
อืม
อืม
โอ้ยอย่าจับผิด
เอาแล้วจับผิด อืม
อืม
สองลูกมันไข่จริง
ค่อยหมานแต่ค่อยผู้เดียวนี่แหละ
นั่นเด็กไข่สุก
ข้าวของเราปลูกได้แบบนี้ก็ดีแล้ว
ปลูกลองเบิ่งมาดา
ของย่าที่ปลูกได้แบบนี้มากได้
ได้
ได้
อืม
ไม่ยาก
อืม
มันยากมันไม่ได้รู้เลยยากแต่ผักอันนี้นะ
อืม
อืม
สักพัก นอนขึ้น เพี้ย
ต้องฉีดน้ำส้มควันไม้
ปลูกกลางแจ้งไปนี่เนาะ
เอาแล้ว ปีเริ่มมีปลูกกลางเดือน
มันมัน อะไรนะมันหงำ
ต้นไม้งามเรา
อืมมันหงำ เอาหัวปลาทูมาให้หน่อย
ขยับมายาก
แล้วค่อยนั่งขัดสมาธิข้างบนนะ
มานี่มานี่
โอ้ยเผ็ด
เข้ามานี่
นี่นี่ไงเข้าเลยเนี่ยเข้ากับป้าดาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาเงินมาส่งเลยพี่ปูยังไม่จบงาน
อืม
มันได้เยอะติ๊บหนึ่งนั่นน่ะติ๊บนั้นเอามาน่ะ
อืมจบแล้ว
กินเป็นก็ติดไปเถอะ
สองติ๊บ
ยาข่าวดีอะไรเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอา
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกุ้งตอนเย็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้
ผู้ใหญ่ไกลแสนไกล
ความจริงเขาจะยังแต่เมื่อวานมันเราติดลำกัน
อืม
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม
แม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อผู้ใหญ่ใจะดีอยู่ไกลบอก
อยู่ไกลแสน
อืม
ค่อยค่อยว่าพี่มั่วมีอีดีเสย
ไกล
ฮะ
ค่อยว่ากี่ตัวมีอีดีเสย
ที่ตัวอะไร
ตัว
คืออะไร
กี่ตัว
หมายถึงปุ๊
พูดเมื่อกี้
คิดว่าเขาพูดเล่น
กูยังไม่รู้
พูดจริง
เรื่องจริงแต่ท่านไม่ให้ออกนาม
คุณแม่ออกนาม
อืม
คำใบ้ เดือนหน้า มางานองค์ปู่
อืม
โอ้ย
คำใบ้
โอ
จะเมนสิทาย้ถือแท้
ย
เขาจะมีเขาจะมีแฟนเขาจะเรียกว่าพ่อมืดพ่อมืด
เนาะ
รู้
โอ้
ไม่ต้องใบ้แล้วนะ
เออมืดยิ้ม
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
พอมืดพอมืดนี่รู้เลย
ฮะ
รู้แล้ว
อืม
แม่ไอ้บอสก็แม่ก็เมียไอ้มืดแหละ
อืม
เออ
เออ
บวย
เหนื่อยใจจริง
อืม
ไอ้บ้วย
ไอ้บวย
ว่าจะมา เอฟ ซี
โอเค
อืม
อืม
อืม โอ้ยเผ็ดหลาย
ไหนเพจ
ไม่รู้
กินเถอะ
ที่ยูโรมาผู้เดียวบางงานของกูอ่ะ
อืม
แมน
แต่ว่าเผ็ด
เขาจะมางานของปู่นะ
เมื่อวานโทรหาทุกช่องเลย
เพิ่นจะบินวันที่หนึ่งวันที่เก้าบอกวันที่เก้าเนาะ
เมื่อวานแกโทรหาทุกช่องเลยนะแล้วแกก็
พี่
มาวันที่
บอกว่า
พี่โรเมื่อวานเรา
เจ็ด
เอฟซีไปไหนกันหมดไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย
ไม่ได้รับโทรศัพท์ แกโทร
อืม
ยูทูบ
สองสายสองสาย
เข้าใจแล้ว
น่าจะใส่แมงดา
อืม
อืม
แล้วมาถึงวันที่เจ็ด
พิสูจน์
อืม
มันได้กินแมงดา อาจจะเป็นน้ำปลานะน้ำปลาแมงดา
อาจจะเป็นโคกที่เขาตำแล้วอ่ะ
น้ำปลาแมงดา
ตำน้ำพริกแมงดา
เออแล้วก็เอามือสวบต่อ
ก็เลย
อืม ไม่ได้ล้างเนาะ
อืม
ก็เลย
ป่นกบใส่น้ำปลา
คนกบ
หอม
แมงดา
ห้องเฮิมไปเลย
หอมมาหอม
หอม
มา
อืม
ปนกบใส่แมงดา เขาเสื้อเลยแล้ว มันหอม
แล้วเขาบอกปนน้ำแล้วเขาปนหอม
อืม
มะละกอนี่เป็นตะกินเนาะ มันงาม
อืม มาดงตา
อืม
ไม่บ้ากินกับอะไร
อืม
ต้มแม่แน่นะไป
ต้มย
ต้มเล้งใส่ดอก
ฮะ
ต้มเล้งต้มเล้งใส่บอก
ได้ครับพี่น้อง
มันจะเคยทำเลย
เหมือนทำ
ใครเป็นคน
วันนี้บอก
ถ้ามันนึ่งนานเกินไปมันเหนียวเกิน มันไป
เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเราก็จะไปเก็บข้าวนะคะวันนี้ เอฟ ซี พอเดี๋ยวมันแห้งเลย
หัวปลาทูอยู่ไหนเอามาให้ค่อยให้หมด
เออ
อะไรอีก
ตาม
หัวปลาทูอยู่ไหน
หัวปลาทู
ไม่มีแล้ว
เอามาให้ค่อยหมดให้หมดเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มี ไม่รู้ไม่รู้
มันมือมันไม่ข้างเขา
ได้เพื่อมันแล้วมันไม่กินมากินก่อน
ไม่บอกว่ากินก่อนเลย
ประเด็นคือไม่รู้จะเข้าตรงไหน
เข้าไม่ได้ ก็ดูหน้าตาก่อน
เอากลัวสวจก
มันบอกว่ามันบอกว่าถ้าเป็นคู่กับค่อยมันตีเดียวค่ะ
อืม
จะโชกค่ะกันกลางงานวันนี้นะกับมันน่ะ
บอกอืมเมื่อวานกลับ
คู่
เมื่อวานกลับมาก็ใส่เลย
เมื่อคืนป้าบอกว่าจับคู่
ไปในบ้านบอกไปในบ้านเขาคู่กับมืด
อืม
ใครก็บอกว่าเออแม่แม่ใครบอกว่าให้แม่กับลูกเขาคู่กัน
เออป้าบอก ป้าบอกว่าให้แม่กับลูกกับคู่กัน
อ๋อจับคู่ที่จะทำไอ้นั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
ตำถั่วอร่อยมากเลย
ถ้าตามคู่กันก็ตีกันเลยแล้ววันนี้
เออ
เมื่อคืนนี้ก็ยังตีกันแล้ว
ก็จำแต่น้ำเลยนะ
ตำถั่วอร่อยมาก
อืม
เพราะว่า
ลุงป้า
ทำก็อร่อย
เอา
ลุงป้าปลาร้า
เรากำลังจะบอกลุงป้าปลาร้าหน่อย
อร่อยจริง
ปลาส้มด้วยนะ
ดูค่อยจำแต่น้ำค่อยไม่กล้ากินก่อน
อืม อืม
ให้เป็นอะไรไม่กล้ากินก่อน
ยำบกคะ
ตัวเหนียว แต่น้ำแต่น้ำน้ำตำอร่อย
ตัวเจ้าได้จะใดมา
ตัวตลาด
ตัวตลาดนะ
ซื้อมาเมื่อวานเขาบอกว่าถั่วถูกอ่ะ
ถั่วหลังบ้านเราไม่เป็นหรอ
ตอนเช้าเนี่ยค่อยว่าจะเก็บตอนนี้ยังมืดอยู่
วัวมากิน
อะไรวะผักกระเจี๊ยบ
เออพวก
เห็นไหมในคลิป
นี้หมด
วัวมากินแล้วเหรอ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไร
วัวเข้าบ้านที่
ขนาดต้นกระถินต้นใหญ่เมื่อคืนไปดู
อืม
เกลี้ยง
ป้าเหลือแต่ต้น
ใครโค่นลงให้อ่ะ
ค่อยเหนียว แม่เหนียว
อืม
บักลงซะเลย
อิ่มแล้วเหรอเลย
อ่ะมันต้องลุกพอดีแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบที่ลงแต่เพียง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงให้โพสสองชั่วโมง
เดี๋ยวที่หมด